สวัสดีค่ะ สวัสดี พบกับแม่ผึ้งในบ้านนาริตาแบนแม่ผึ้งมาแล้ว โอ้ไปตรวจโควิดมาแล้วพี่น้อง ผลเป็นลบ ผลเป็นลบนะคะ ไปตรวจโควิดมาแล้ว ผ่านรอด <laughs> รอดปลอดภัย รอดปลอดภัยพี่น้อง ก็ไม่มีใครอยากให้มันเกิดขึ้นเนาะ แม่ผึ้งก็ทางบ้านก็เป็นห่วง ทางบ้านเป็นห่วงว่าเราจะเป็นยังไง เห็นไหมเฮากับทำดีที่สุดนะแม่ทำดีที่สุดแล้วแม่ แม่ผึ้งกะบ่รู้นะแม่ผึ้งว่าแม่ผึ้งบ่เป็นอันเสียงแหบนี่บ่แม่นหยังเด้ค่อยฮ้องหลาย ค่อยเว้าหลายแล้วกับหน้าเวทีค่อยก็กรีดกรีดดังกรีดแห้งไปจังซั่นนะกรีดหลาย เออ อันทางบ้านเขาเป็นห่วงเขาก็ทักมาถามอะไรอย่างเงี้ย หลายคนก็เป็นห่วงเออทั้งเราก็ขายของด้วยก็จะว่าโอ้เป็นโควิดไปซื้อของกับคนเป็นโควิดพอไม่ได้เป็นพี่น้องค่อยสบายดีค่อยหายดี อีกมันแม่นหายดีค่อยไม่ได้เป็นนะเออ ถึง มันยังไงไม่รู้ล่ะแม่ผึ้งก็รักษาตัวดีที่สุดแล้วนะแม่เออ ป้องกันดีที่สุดแล้วเพราะค่อยมีลูกน้อยเขาก็ต้องป้องกันตัวเองเนี่ยแม่อืม ป้องกันตัวเอง แชท message เดี๋ยวเขาจะหาว่า โอ๊ยไปมาแล้วไม่ อันนั้นอันนี้เห็นไหมเออก็เลย เฮ้อเดี๋ยว นายเอาเออพงกสิว่าเอิ่นมูเอิ่นพวกมาเบิงเนี่ยบอกนั่นแหละพี่น้อง ค่อยหายดี ค่อยผลเป็นบวกใช้นอใบมัน ใบมันที่ ใบมัน ตรวจมาแล้ว ตรวจมาแล้วพี่น้องเดี๋ยวจะให้ดูเดี๋ยวแชร์ก่อน ใบมันมาแล้วจ้ะ ใบมาแล้วค้นแย่จมูกกึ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 กถามว่าเคยแย่ไหมแย่มาสามสองรอบแล้วตั้งแต่โควิดรอบหนึ่งรอบสองรอบสามไหมแย่ แย่ผู้ใดก็แย่โลดเออ เราก็ต้อง save ตัวเองเนาะอืมกับว่าเลยว่าสิพาลูกไปหาหมอโรงพยาบาลปทุมเหมือนนัดฝึกพูดก็เลยบ่ไปจ้อยไหมก็เลยไปอันคลินิกใกล้บ้านที่เขาว่าตอนแรกไปหาซื้อแนวตรวจว่า อันละร้อยห้าสิบเมิดอันละสามร้อยล้านขายยาถ้าตรวจไอ้คลินิก อันเนี้ยตรวจฟรีบ่ต้องเอาใบรับรองแพทย์ถ้าเอาใบรับรองแพทย์สี่ร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์เออเอาซะใบรับรองแพทย์เอามาโพสเอามาให้แม่เบิงเอาส่งไปทางบ้าน ให้เราสบายใจเฮาก็เลยเนาะอู้แต่ว่าน้องน้องนนท์คอสตูมเนาะเห็นข่าวหรือยังพี่น้อง น้องนนท์คอสตูมก็ติดแล้วก็แพรวพราวก็รอฟังผลเนาะก็บ่ต้องย่านพี่น้องมันคือไข้หวัดธรรมดาไหมมันเหมือนไข้หวัดธรรมดาเขาว่า มันเหมือนไข้หวัดธรรมดาชีวิตต้องดำเนินต่อไป ชีวิตต้องดำเนินต่อไปเด้อพี่น้องเด้อบ่ต้องย่านชีวิตต้องดำเนินต่อไป ขอแชร์ไปกลุ่มก่อน กลุ่มข่อยมีสามกลุ่มเท่านั้นล่ะกลุ่มครูจินกลุ่ม เอฟ ซี น้องนาริตากลุ่ม เอฟ ซี บี พี หัวใจสามดวง <laughs> สวัสดีสวีดัดเด้อพี่น้องทุกท่านทุกคน อันมื้อนี้ส่งของครับว่าแม่นเจ้าของอันส่งอัน ว่าแม่นสต็อกโกโก้เหลือ ไปเบิ่งเหลือแต่กาแฟแหม่พี่น้อง โกโก้เลยส่งให้เขากล่องเดียวโอ้ยเขาเลยสิให้แม่ผึ้งขอโทษเลยได้เด้อถ้าเพิ่นไม่รับชมเด้อ แม่ผึ้งกับอือหือก็เลยส่งแต่ของแถมไป ไปซื้อของแถมมาแถมลูกค้า แก้วกาแฟพี่น้อง แก้วกาแฟใบบักใหญ่ เออ ซื้อมาให้แถมเขาเขาซื้ออันโกโก้สามกล่องแปดร้อยเจ็ดสิบบาทส่งฟรีแล้วพ่อแม่ผึ้งแถมแก้วกาแฟอีก กล่องอันใหญ่นี่มีมีอยู่เจ็ดแปดใบแล้วก็มีแบบบางคนบ่มักอันใหญ่บางคนมักอันน้อยๆโกโก้กาแฟแม่ผึ้งมีของแถมเลย ไปเลาะหาซื้อแก้วเซรามิกสีเขียวเหนียวซับสวยไหม ใบนี้ใบนี้ใหญ่แต่ว่าไม่มีลวดลาย ใบนี้เล็กแต่ลวดลายสวยงาม แถมกับโกโก้กาแฟเด้อสั่งสามกล่องขึ้นไปแม่ผึ้งแถมแก้วเด้อ แถมแก้วเพราะว่าโปรสองแถมหนึ่งน่ะผู้ใหญ่บ้านเขาไม่จัดหรอก เพิ่นค่าโควิดอยู่แล้วถ้าจัดโรงงานมันก็ต้อง ส่งกันแบบอันนี้เนาะเขาก็ช่วงยากเพราะว่าเราของอยู่กับตัวแทนคนไหนก็คือส่งไป ส่งไปก่อนนะแม่พี่น้องเออส่งไปก่อนเอาเท่าที่มีก่อนนะแม่ นี่ถุงถุงอันนี้ไว้ถุงอย่างเดีถุงไปไปหาเลาะซื้อไปหาเลาะซื้อของแถม นั่นแหละพี่น้องสวัสดีสี่สิบหก คนดูจ้า แม่ผึ้งปลอดภัยดีเด้อแม่ <laughs> ไปตรวจมาแล้วจ้าอยู่หน้าเฟซแม่ผึ้งก็มีผล ผลเป็นลบเด้อจ้าเด้อผลเป็นลบแต่คือบ่ท่านได้เป็นแล้วอีกเจ็ดมื้อเราไปตรวจใหม่ ผลเป็นลบเด้อจ้า negative อยู่เด้อจ้าตอนนี้อัมพิกานี่เห็นบ่เออใบรับรองแพทย์ <laughs> คอยคอยเป็นลบอยู่เด้อจ้าพี่น้องแมว <laughs> พี่น้องไทยพี่น้องส่งกำลังใจให้บิ๊กให้แพลวให้อัน ให้บิ๊กให้แพลวให้ทีมงานให้น้องนนท์ costume ด้วยแหมน้องนนท์ costume กับติดแล้วก็อาจจะมีอีกหลายคนซึ่งยังไม่แสดงอาการเนาะไม่รู้แม่ผึ้งกับเป็นก็กระจิตตกเด้ กินกระชายกินแบบ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดเสียงกระแหบแหบพี่น้องเสียงแหบ เสียงแหบย้อนหยังเย้าเย้าเย้าไปกรีดอยู่จันทบุรีพุ่นน่ะคอยอุตส่าห์ว่าคอยสิไปแข่งกีฬาสีแสงทองฟินแลนด์เป็นอันล้มเลิกไปหมดนะแม่พี่น้องเออบ่เป็นหยังก็เป็นหยัง เฮากันยังซื้อบัตรจองตั๋วเก่าเขาสิแจกมอเตอร์ไซค์ขึ้นเก่าพี่น้องอืม แต่ว่าเขาจะว่าอยู่ในบ้านพักเงียบเงียบเห็นแต่วินเนอร์เห็นแต่แคมปัสร้องเพลงเมื่อกี้ไปเบิ่งแม่นกแล้วเพิ่นก็กินข้าวกับอันหมู่เพิ่นอันเจ๊เจ๊อ้อยอันแจ่วฮ้อนที่เพิ่นเอาแจ่วฮ้อนมันเพิ่นกับปาร์ตี้สังสรรค์กับไปว่าดราม่าจักหน่อยลูกเป็นโควิดทำไมมา ปาร์ตี้นะแม่ทำไมมาร้องเพลงนะแม่ เอาเป็นโควิดกับเป็นเหมือนไข้หวัดธรรมดาพี่น้องมันเหมือนไข้หวัดธรรมดาเด้อแล้วเชื้อตัวใหม่นี่ติดง่ายหายเร็วไหมพี่น้องติดง่ายหายเร็วอืมส่งกำลังใจให้แสงทองฟินแลนด์ทุกคนเด้อส่งกำลังใจสู่ๆเด้อเออแม่ผึ้งก็ยังขายกาแฟคือเก่าขายโกโก้ขายดีท็อกคือเก่าจ้ะขายของให้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์คือเก่าเพิ่นแห้งบ่มีรายได้บาทนี่ลูกน้องเพิ่นก็แห้งหลายๆกักตัวอยู่หั่นกับข้าวกับน้ำเนาะคือน้ำอยู่มื้ออื่นสิหาของส่งไปให้อยู่เออ สิหาอันอาหารแห้งมาม่าปลากระป๋องส่งไปให้น้องเขาอยู่เออส่งไปให้ทีมงานอยู่โอ้ยบ่ไหว เออน่าสงสารอยู่โอ้พี่น้องจัดสิจัดกับข้าวให้ลูกกิน สงสาร แต่ว่านึกถึงลิเดียไหมพี่น้องลิเดียกับแมทธิวสมัยเขาติดกันอยู่สนามมวยลุมพินีคือสนามมวยอย่าง ลิเดียแม่เพิ่งแบบติดเบิงเบิงแต่ว่าอันได้เบิงคลิปที่ว่ากลับมาหายแล้วกลับไปหาลูกแลนก่อนลูกห้องไห้น่ะไหม แล้วแบบอืเขาทรมานเขาแบบเขาไลฟ์สดเขาอะไรแล้วผู้ใหญ่บ้านไลฟ์สดบางเที่ยงน่ะคนเบิงหมื่นหาคุณแม่คนเบิงบักหลายเลยคนถามไทยอาการขนาดแล้วเว่าเว่าเสียงค่อยๆแม่แม่พึ่งนี่ต้องแง่งหูฟังเลยเด้ คอยเสียงคอยยังแหบอยู่เด้ <laughs> เสียงแหบอยู่นะเสียงแหบเสน่ห์นะจ๊ะแหบเสน่ห์เขาก็ฮ้องไห้ลูกดู คอยให้ลูกเบิดมือลูกคอยย่ำกันสามคนอืม แม่ผึ้งลูกสามเซียนซ่าเป็นตัวแทนนาริตะแบรนด์เด้อบางคนมามาดูแม่ผึ้งคือใครเจ้าเป็นผู้ใดเออมีคนมาถามเนี่ยเจ้าเป็นไผเจ้าไล่สดเออเจ้าเป็นไผไหนไหมค่อยเป็นตัวแทนนาริตะแบรนด์เด้อนาริตะแบรนด์ของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ขายของให้เพิ่นตัวบาทนี่เพิ่นก็สิบ่ได้ไล่สดเพิ่นก็สิรับงานที่บอกรีวิวบ่ได้รายจ่ายค่าใช้จ่ายเพิ่นก็มีทุกวันหนูว่า พี่น้องว่าหยุดกักตัวสิบสี่วันน่ะ รายได้หดหายไปเยอะเลยนะพูดถึงแต่น้องเขาก็มีหลายช่องทางเนาะ YouTube ก็มีเพจก็มีเห็นไหมก็ดีใจน้ำนองอยู่เฮากดไปเบิ่งเพจไปกดเบิ่งย้อนหลังโฆษณาเข้าไหมพี่น้องโฆษณาเข้าของของบิ๊กของแพ้วน่ะเออแม่ผึ้งก็ดีใจเด้เพราะว่าแม่นกกับแนะนำให้แม่ผึ้งเฮ็ดเพจนี่แหละทำเพจนี้มีคนมาดูต่อไปสะสมยอดคนดูถึงหนึ่งหมื่น อ่าคนติดตามถึงหมื่นหนึ่งหมื่นก็เผื่อเราจะมีรายได้บ้างเลี้ยงลูกเราเล็กๆน้อยๆลูกสามคนพี่น้องลูกสามคนเออ ลูกสามคน ก็ต้องเลี้ยงดูกันไปน่ะแม่เออตาดำๆก็เลี้ยงดูกันไปหมูพี่กินข้าวเจ้าหรือข้าวเหนียวลูก หมูพี่กินข้าวเจ้าหรือกินข้าวเหนียวกินข้าวเหนียวได้ไหม
ไม่
เอาข้าวเจ้านะอ่าเดี๋ยวแม่เอาให้
เนี่ย
อันนี้เออเดี๋ยวเอากรรไกรมาตัด
มันคืออะไรน่ะ
มันคือหมูยอครับมันคือหมูยอเดี๋ยวเช็ดกรรไกรก่อน มันคือหมูยอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเช็ดก่อนลูกเช็ดก่อน
อืม
มันคือหมูยอครับเดี๋ยวแม่ตัดข้าวให้กินนะลูกนะ นั่งลงหิวข้าวยังนั่งลงไม่เอากางเกงขึ้นนั่งลงดูพี่น้อง หมูน้อยตาดำๆว้ายลูกชายสวัสดีครับยังสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับกล้องสวัสดีครับผมชื่ออะไรครับ
อ่าฮะ
ชื่ออะไรครับ ชื่ออะไร ชื่อพี อหย่างสวัสดีแม่ผึ้งคิดถึงไม่ได้ดูโทรศัพท์พัง อ๋อคุณอหย่างเนาะอ่านบอก อหย่างเนาะ ดวงฤดีแมนเออเคยคุยกันเคยเบิ่งกันอยู่ในเฟซส่วนตัวที่พึ่งไล่บัดนี้พึ่งมาไล่สดในบ้านนาริตาแบนเด้อเพราะว่าได้รับอนุญาตจากคุณยาน้องนาริตาให้สร้างเพจนี้ขึ้นมาเพื่อที่ว่าสิแนะนำสินค้าของแบรนด์นาริตาซอยกันลูกไส้เล่าเนาะแม่ผึ้งก็เป็น เอฟ ซี เป็นตัวแทนเพิ่นแม่ผึ้งก็ ขายของให้ผู้ใหญ่บ้านขายของให้บิ๊กแพ้วอืมต่อยน้องเขาเฮาหักในความน่ารักความกตัญญูความดีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ของเขาพี่น้องโอ้แม่ผึ้งฮักบิ๊กฮักแพ้วเด้เห็นแล้วก็โอ้ยเนาะจิตตนเนาะบ่แม่นว่าเขาหั่งเขามีแล้วเขาบ่เผื่อแผ่โรงพยาบาลที่บิ๊กไปนอนน่ะเขาบริจาคให้เด้น่ะหนึ่งแสนบาทอุปกรณ์การแพทย์น่ะเขาก็ให้อยู่ห้องพิเศษอย่างดีเลยพี่น้องอืมเนาะก็ดีใจกับน้องเขาน่ะแม่หาข้าวให้ลูกกินก่อนจ้ะทั้งเว้าทั้งหาข้าวให้ลูกกินเออโอ้ยดีใจกับน้องเขา ว่า ก้นหักก้นหอมแบบถึกบิ๊กเพิ่นกับโพดกับแพ้วเด้แม่ไม่มีใครมีแต่พ่อนะแม่ <laughs> แล้วอยากหัวก็คือหอดเมียแต่ว่า ย่านย่านแต่ว่าเออเป็นห่วงตัวพี่ดวงฤดีเป็นห่วงตัวจ้ะเพิ่งอ่านซื้อถือบ่ เพิ่งอ่านซื้อว่าอหย่างฤดีฤดีนี่แม่ อ่านซื้อถือบ่นะ เค เอช ยู อ่านเรื่องโอ้อ่านผิดกับขออภัยเด้อพี่ฤดีฤดี อ่านผิดขออภัยเด้อจ้ะซื้อเหรียญอย่างน้อจ้ะ ซื้อเหรียญอย่างน้อขอประทะขออภัยอภัยเด้อจำซื้อเหรียญ
ขอกินหน่อยครับ
เอฟ ซี หลายแห้งผู้นั้นผู้นี้ทักมา
ฮ่าฮ่าฮ่า
เออเออเอานี้แหละลูกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นเอาหมูปิ้งนี่เหรอเอาหมูนี่ใช่ไหมเดี๋ยวแม่ทำให้นะเอากรรไกรตัดเป็นชิ้นเป็นชิ้นนะลูกเนาะจะได้กินง่ายๆเนาะเออลูกเออขวัญฤดีเออจ้ะ ชื่อบีชื่อบีคุณบีสวัสดีค่ะสวัสดีอยู่จังหวัดใดจ้าเพิ่งอยู่กาฬสินธุ์เพิ่งค้นกาฬสินธุ์แต่ว่าเพิ่งอยู่ บ้านบ้านเกิดอยู่กาฬสินธุ์จากคนอำเภอเมืองคนอำเภอย่างตลาด <laughs> มีสองหลังสามหลัง มีเฮือนหลายหม่องเออ อัน อยู่ย่างตลาดกาฬสินธุ์จ้าวันนี้กลับมาแต่งงานกับแฟนคนกาฬสินธุ์ล่ะกลับมาอยู่รังสิตปทุมธานีโอ้คนจังหวัดเลยอุ้ยอยากไปเที่ยวเชียงคานเนาะจังหวัดเลยไหม อ่ะลูกอ่ะนี่กับข้าวลูกหมูยอ
อืม
อ่ะลูกอ่ะกินข้าวนะครับคนเก่ง
อืม
นั่งลงซิทดาวนั่งลงนั่งลงดีๆนั่งลงกินดีๆอย่าทำแบบนั้นอย่าทำแบบนั้นเดี๋ยวแม่เอาไข่พะโล้
อื ม
ไข่พะโล้นะอาหารหลักของลูกคือไข่พะโล้ <laughs> ป่านนี้ น่ารักมากจ้าขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะให้กำลังใจทีมงานแสงทองฟินแลนด์ส่งกำลังใจ love love ให้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์หายเร็วๆเด้อหันมาแมนแพ้วผ้าเป็นกะมันกะจิจักสิรอดบ่รอดที่บ้านน้ำ ท่วมแล้วผู้ใหญ่บ้านไปมอบของให้ด้วยอุ้ยอีหลีบอกอุ้ยขนลุกประทับใจเนาะพี่บีเนาะนั่นล่ะคุณงามความดีเพิ่นน่ะอีหลีเด้น้องเขา เป็นเดี๋ยวก็หาย เอฟ ซี โห เอฟ ซี ให้กำลังใจเยอะมาก เอฟ ซี ให้กำลังใจเยอะมาก คุณงามความดีเพิ่นน่ะโอ้จังหวัดเลยน้ำท่วมเพิ่นก็ไปซอยเห็นบ่พี่น้อง น้องเขามันว่าเขาไม่ใช่ว่าเขารับอย่างเดียวเด้เขารับแล้วเขาให้ด้วยเมื่อนี้ เอฟ ซี พี่วาสนาน่ะได้ทองคำได้ทองคำเพิ่นว่าคนโทรมาหาว่าเขาตัวบอเจ้าได้อีหลีบอ
ยักษ์
จับฉลากนะแม่
อะไรครับ
บ้านสูบอ๋อจ้ะ
อ่า
ที่บ้านน้ำน้ำท่วมแล้วผู้ใหญ่บ้านอ๋อ
นะครับภาษาอังกฤษอะไรครับ
อะไรครับลูก อะไรครับ อะไรภาษาอังกฤษ
ยักษ์ครับ
ยักษ์ giant giant แปลว่ายักษ์ลูก giant grand ก็ได้ลูก giant แปลว่ายักษ์ลูกมาถามภาษาอังกฤษ <laughs> อัน เพิ่นกะเนาะเพิ่นกะขึ้นกำไรแม่เขาซื้อตั๋ว ร้อยเดียวพี่น้องอุ้ยส่งกำลังใจให้เนาะโอ้ยอย่าอย่าหญิงข่อยกัน เธอเธอเศร้าอ่อน
นะครับ
พาแฟนเธอไปเลาะเด้อ
ภาษาอังกฤษอะไรครับ
อะไรนะลูก ตัวอะไรครับคำว่าอะไร
รถบรรทุกไป
trunk trunk รถบรรทุก trunk เอามาถามแต่ภาษาอังกฤษ เศร้าพาเราไปเลาะอยู่แต่ก่อน <laughs> อย่าเปล่าว่าเราไปใส่ ฉีดเฮาฉีดเราบ่ฉีดไง
ไม่เก่ง
ลูกสาวพี่ก็บ่ได้ฉีดยาหมอก็บ่ตรวจให้อะไรเอาถามกันอยู่เบิดมือล่ะลูกชายบัดนี้เอาเอาคำมาหยังอีก
ยักษ์ภาษาอังกฤษอะไรครับ
อ๋อรถบรรทุกยักษ์เอ่อ giant big giant big big แปลว่าใหญ่ big ไม่ใช่ big big truck big truck รถบรรทุกคันใหญ่ใช่ไหม big แปลว่าใหญ่ ชื่อพี่บิ๊กไงบิ๊กเพื่อนใหญ่บ้านฟินแลนด์ big แปลว่าใหญ่ big แปลว่ายิ่งใหญ่นะไหมเออ big นะไหมบิ๊กกี่นะไหมโอ้ย
ไม่เอา
เอาไม่เอาเหรอลูก เออไม่เอาเอาแต่น้ำพะโล้งั้น
ไม่เอา
เอาน้ำก็ไม่เอาเอาซอสไหมงั้น
มันจะเอานี่นะ
อ่าอ่าอยู่นี่อยู่นี่เนื้อปลา
เอาหมูยอ
ได้แม่จัดให้พี่เอาหมูยอเยอะๆเหรออ่าโอเคโอเค
ไม่เอาหมูยอ
นั่นแหละกินข้าวเยอะๆลูกทั้งเลี้ยงลูก <laughs> สวัสดีค่ะพี่แขกเอาใจซอยเนาะโอ้ยแต่หนูสิรอดบ่พี่แขก <laughs> ไปฮอดเฮือนเพิ่นไปฮอดเฮือนเพิ่นคอนเสิร์ตกันนำไปเบิงดูด้วยใจรัก ช่วงนี้ช่างนนท์แต่ ตอนนี้ช่างนนท์ช่างแต่งหน้าก็ติดขอให้หายเร็วๆโอ้เห็นอันสตอรี่ผู้ใหญ่บ้านแล้วโพสอยู่ไปนอนห้องใกล้ๆกันบาดนี้ผู้ใหญ่บ้านที่หมู่ห้องข้างๆกัน อันแต่ว่าแพ้วพ้าวกับบิ๊กนี่ถ้าแม่นแพ้วพ้าวผิดเขาคือสิอันยัดใส่ห้องเดียวกัน <laughs> สองเตียงสามเตียงเพิ่นนอนเพิ่นเลือกกิ่งนอนโอ้ยสิตนน้องชายข่อยเด้ก็สิคือหอดลูกเนาะคือหอดลูกคือหอดเมีย แพ้วพ้าวไข่ขึ้นสูงว่าสั่นแชทมาแหมแพ้วพ้าวไข่ขึ้นสูงน่ะแหมแล้วแล้วแล้วก็รอผลตอนทุ่มหนึ่งเอ้าว่าแม่นผลออกหรอบอก
แม่ ไม่ฟัง นะครับ แม่
ฮะ
ฟังกันหน่อยครับ
แม่ก็มาเตอร์เหรออะไรอีก หืแม่ก็มัมอืมถ้าถามแต่ภาษาอังกฤษล่ะขอแห้งตกภาษาอังกฤษอยู่ <laughs> เออ ลูกก็อยากหูเออ
อืม
นั่นละ
ไม่อยู่
จะได้ ฮ้องไห้ใส่กันบัดนี้เออแต่ว่าผัวกับเมียเป็น ผัวเป็นเมียผู้เป็นกับมีเดบางคนน่ะเออจังจังบ่เหงาเนาะเออให้เป็นเทื่อเดียวซะให้เป็นน้ำกันซะแล้วก็รักษาเทื่อเดียวเออคือลีเดียกับแมทธิวดาราช่องสามน่ะไหมอันมิแมทธิวที่เป็นอันผู้ประกาศนักมวยน่ะไหมลีเดียลีเดียนักร้องน่ะไหมเออ ดาราน่ะไหมพี่น้องเออคอยจะจำผิดจำถึงแม่นบ่แม่นแมทธิวกับลีเดียบ่ที่เป็นน่ะไหมเออที่เป็นโควิดตั้งแต่รอบแรกขออนุญาตชิมอืม ให้กับข้าวให้ลูก
โอ้ลงโทษนะ
อืม เนื้อหมูก็มี
แค่โอเคด้วย
กับข้าวเด็กน้อยจ้า อาหารหลักของเด็กๆอืม ก็จะสิกินอย่างดอกพี่น้องอืมนี่แหละกับข้าวสองอย่างอันค้าตั้งกล้องอันนี้มันลดลงบ่ได้
มาเลย ทำได้
หักลงได้บ่เออทำนี่แหละเออปรับมุมกล้องก่อนนี่แหละ อ่ะลูกอ่ะ พอเพียงนอนหลับจ้าน้องพอเพียงนอนหลับ ไปตรวจว่าสิไปแย่จมูกเขาบอกว่าเด็กไม่เกิน ต้องห้าขวบขึ้นไปไม่งั้นเด็กไม่ให้ความร่วมมือมันจะดิ้นมันจะสะบัดนะนะแต่ขนาดแปดขวบก็ยังบ่อันนี้เลย จะให้น้องผู้ลูกชายยายไปตรวจอยู่อืม ลูกชายยายก็สิให้ไปตรวจอยู่หนูพี่เอาทิชชู่มาให้แม่ ก็หยดไปหนูหนูตักน้ำมาให้แม่แล้วยัง กดมาแล้วใช่ไหมแต่แก้วน้ำก็กินไผ่กินมันของพี่ไปไหน แก้วน้ำอยู่เฮือนนี่กินไผ่ของไผ่ของมันนะบ่บ่กินร่วมกัน กดแล้วกับของไผ่ของมันจับไม่ไม่รวมกันเด้ออืมชุดเซ็กซี่ไหมวันนี้เซ็กซี่ไหม <laughs> น้องเองทับทิมกรอบไหม <laughs> พี่รอนั่นไหมอันไปเบิ้งอันคลิปอัน นี่ลุยลงอันไห่ท้องแม่หลีกะโอ้ย เป็นอย่างแม่หลีกะเบิ้งน้ำเนาะแม่พึ่งกะยังแช่อยู่อืม อ่ะกินอ้ำอ้ำลูกก็นี่เนื้อหมูก็มีเอาเนื้อหมูไหม เอาหมูไหม เอาหมูด้วยมั้ยกินเยอะๆจะได้เติบโตหนูผอมเกินไปแล้วลูกหนูกินข้าวเยอะๆนะครับเออนั่นแหละโอ้ย ให้กำลังใจแสงทองฟินแลนด์ต้องผ่านวิกฤตนี้ไปให้ได้แม่พงสวัสดีจ้าโอ้ยบ่แช่ไปให้ก็ได้สิบ่เห็นเนาะกดติดตามไว้แน่จ้าเพจบ้านนาริตะแบรนด์เด้อแม่พงกันถ้วยกาแฟมาใหม่จ้า ถ้วยกาแฟมาใหม่มีสองลาย มาสั่งให้แน่เด้อมาสั่งให้แน่พี่พี่รอบนั้นก็บ่ได้ให้ถ้วยกาแฟไปยัดเสื้อผ้าไปย่านแก้วแตกมันแตกแม่พึ่งต้องแก้วเซรามิกเนื้อดีเด้แม่พึ่งต้องแพ็คกันกระแทกไปให้เด้พี่น้องเออแถมแก้วไล่มาย่ายาหญิงเบิดเราไปกาแฟ <laughs> อยู่บ้านกักโตเออเฮาต้องกินกาแฟนาริตะไว้เด้อจ้ะเด้อว่าเราก็สิไปหาส่งกินอยู่ เออหาตะกังเอากินเด้อลูกเด้อแม่เอาหน้ามันพะโลราดเขาพอเพียงนอนหลับมีผู้ก็กินไปแล้ว เอากินลูกกินไข่บ่เอาวะลูกกินไข่ไหมลูกกินไข่หน่อยนะลูกนะกินไข่บำรุงสมองนะลูกอ่ะ แม่ราดให้นะกินข้าวเยอะๆกินข้าวเยอะๆลูกไส้ ลูกไส้กินข้าว กินข้าวหลายๆลูกหลากินข้าวหลายๆอันเที่ยวเข่าห้องน้ำแต่ละเอ้ยคือว่าจอยลงหาโลสามโลหาโลคุณบ่ดีเนาะผู้กินกาแฟนาริตาแล้วซื้อยกอันล็อตไปสิบกล่องคุณนะอืมพี่แขกค้าหน้าเก่าไปสิบห้ากล่องพี่แขกค้าหน้านี่ปวนลงหกเจ็ดโลลงสิบโลแล้วบุกี่โพแล้วยุบยุบลงอีหลีเลยเออ ถ้าขนาดเพิ่งกันทั้งกินกาแฟทั้งกินข้าวทั้งอันกินข้าวกับเก่งไล่ย้ำใดก็มิแต่ไล่กันแนวกินอืม ห้ามปากเจ้าของบ่ได้ก็กินกาแฟรัดไว้ย่านเจ้าของกินข้าวหลายนะแม่อืมเป็นคนกินหลายเว้าหลาย <laughs> เป็นคนกินหลายเว้าหลายไปหาอันถ้วยอันนี้ไปกินก่อน ไปหากดน้ำฮ้อนพี่น้องข่อยได้ต้นไม้มาใหม่อีกแล้วข่อยบ่ได้ไปใส่ข่อยจิกักตัวอุ้ยสะอ่อนคนน้ำหนักลงเนาะ เออสะอ่อนเนาะเออ แก้วยังก่อนดอกแก้วพี่น้อง แก้วใจจ้ารู้ตัวไหมว่าได้มาใหม่อีกแล้วนาคราชได้เพื่อนมาอีกแล้วใบสีแดงๆเด้ข้าเจ้าขายต้นไม้เขามาซ่อมรถอยู่เฮือนจ้า เขามาซ่อมรถอยู่เฮือนเขาอันก็เลยได้สร้างเขาอีกต้นดอกกุหลาบที่ส่งไปให้เป็นของขวัญวันเกิดคุณย่า <laughs> คุณย่ากุหลาบทิพย์ คุณย่ากุหลาบทิพย์ปฏิหาดอกกุหลาบไปส่งให้แล้วหน้าแม่พี่น้องหน้าออกไปผจญ ผจญ เข้าแถวตรวจโควิด <laughs> ก็เลยเป็นอย่างนี้แอปก็บ่ได้ใส่หน้าแม่ขอใส่แอปแม่มันสิผ่านบ่ โอ้ยมันบ่ให้ใส่โอ้มันให้ใส่อยู่ มันให้ใส่อยู่เดี๋ยว หาแอปอันโซภาก่อน <laughs> หน้าแม่พี่น้องเอ้ยเอาไหนดี เอาใส่หมวกหูกระต่ายนี่คือบ่เออแดงใจวายดีแท้
ผู้ฟ้องคดี
เมื่อแดงจ่ายวายดีแท้อันนี้
ขัดต่อกฎหมายผังเมืองและกฎหมายควบคุมอาคาร
อืม คุณสารมีก็เปิดวิทยุฟังข่าว
กรณีคำสั่งไม่ออกใบอนุญาตประกอบกิจการที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพกับด้วยการประกอบกิจการ
อุ้ยสุดไหม สุดไหมหนาไหม ห้าขัวเอ้ย
ให้แก่ผู้ฟ้องคดี
โตขึ้น
ค่ะแล้วทีนี้ค่ะเมื่อได้รับคำสั่งไม่อนุญาตแล้วค่ะจึงเป็นเหตุให้ผู้ฟ้องคดีนั้น
อกเอวเท่ากันหมดค่ะ อกเอวเอสเท่ากันหมดเลย อิ้ว
ยื่นฟ้องคดีต่อศาลปกครองอย่างนั้นใช่ไหมคะ
อกเอวเอสเท่ากันหมดคุณน่ะคุณน่ะ คุณน่ะสุดไหม
ใช่แล้วค่ะแต่ก่อนที่จะยื่นฟ้องต่อศาลปกครองนั้นค่ะผู้ฟ้องคดีเนี่ยได้ยื่นอุทธรณ์คำสั่งดังกล่าวต่ออธิบดีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
กางเกงตัวนี้อันเต้นเพลงกัน ห่วงเจ้าสาวรถแห่บ่ ตึ๊ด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  เหียหัวเจ้าของอืม
แต่เมื่อผ่านไปเกินเก้าสิบวันแล้วค่ะก็ยังไม่ได้รับแจ้งผลพิจารณาอุทธรณ์
ป้า ได้หกสิบสามตอนนั้นหกสิบเจ็ดป้า
ผู้ฟ้องคดีจึงได้นำคดีมาฟ้องต่อศาลปกครองค่ะค่ะเนื่องจากผู้ฟ้องคดีเห็นว่า
เลิศ เจ็ด หก ห้าสี่สาม ลงไปสี่กิโลที่เลิศนี่
คำสั่งดังกล่าวไม่ชอบด้วยกฎหมายเพราะก่อนที่คดีจะมี
อิ้ วกาแฟนาริตะกาแฟนาริตะ
คำสั่งไม่อนุญาตให้ผู้ฟ้องคดี
กินดีคลี่ครั่งต้องลองกาแฟนาริตะ กินกาแฟแล้วกินโกโก้โกโก้ก็ขายดีโกโก้ก็หมด เออกินกาแฟน่ะมันยังซุ่มซ้ำหัวใจเพราะว่ามือนี่เรียกหลายสิเคลียร์งานเคลียร์นั่นเคลียร์นี่ จัดจริงจัดของโอ้ยเสียใจลูกค้าว่าให้ ทำไมไม่บอกแต่แรกว่าจะคอยแล้วแม่มันโกโก้มันยั่งแหม คอยก็เลยส่งไปให้เขาก้อนกองนึงเขาเขาให้คอยแหม <laughs> เพราะว่าคือบ่บอกอะแม่เออ เขาก็ว่าส่งไปให้กล่องนึงกินสักก่อนกับของแถมกับให้ส่งฟรีกับส่งฟรีของแถมก็ได้ส่งฟรีอีกต่างหาก ส่งไปให้กล่องนึงกล่องเขาบอกว่าอีกอีกสองกล่องอีกประมาณสองสามวันนะส่งไปให้มาสั่น ให้ข่อยแหม <laughs> ขอโทษเด้อลูกค่ะ ขอโทษอีหลีจ้ะอีหลีเหรออืม มันยากมือนี้ทั้งไปตรวจโควิดทั้งไป หาซื้อของมาให้ลูกค้าเออจ้า ใส่ซ้ำนี่แหละเนาะโกโก้นาริตะเด้อเอาน้ำใส่ซ้ำนี่ใส่น้ำนี่แหละเออแม่ยังลูกแม่อยู่นี่ล่ะ ใส่ต้นไม้มาหลากหลายมันอื่นยังสิรีวิวพูดแอปนี่คือปากแดงแท้ แอปนี้ปากแดงจริงๆ ดีใจด้วยค่ะน้ำหนักลดลงเนาะก็ค่อยๆลดแม่ผึ้งก็พยายามอยู่จักหน่อยสิเอาลูกไผ่แม่ผึ้งเออลดหุ่นไว้จ้าใส่ชุดไหมงามๆ ใส่ชุดไหมงามๆกันประสาสิเขาสิได้ว่าป้าดแม่พงคือผู้ดีแท้สิว่าตัว เออพอเฮาขับถ่ายออกจังสิ สารพิษในร่างกายมันก็ออกไปน้ำจ้ามันกับว่าหน้าตาเฮาคือสอสิใส่เด้ถ้าเฮาถ่ายบ่ออกสังเกตเบิ่งหน้าตาจะแบบว่าไม่สดใสนะไหมอันนี้มันคือเหลื่อม <laughs> แอปนี่ไหมจะอยากหัวแอปนี่แท้ หน้าตามันสิบ่อัน จังไดล่ะคือยังว่าเฮาโอ้ยมันแดงโพดได้นี่เออสร้างหัวหัวกันเหลื่อมๆ ฟ้ามันเป็นน้ำแอปเด้อจ้ะ แอปพลิเคชัน แอปพลิเคชันเรา กินข้าวเหรอลูกเหรอ ช้อนคนแม่ทำไมไม่มี เอาช้อนนี้เออเอาช้อนกับข้าว ยังไม่ได้เปื่อน ช้อน เออกินก่อนจ้ะ อ่านกับช่วงที่แบบว่าเป็นเสียงแบบเนี้ยเราวันที่สิบสี่เด้อแม่ผึ้งเดือน วันที่สิบสี่เด้อแม่ผึ้งเดือนนี้ล่ะสิบสี่สิบสี่มกราบอกโอ้ดีใจน้ำหืมที่ได้ลูกไผ่แล้วเนาะดีใจน้ำเด้อจ้ะเด้อโอเค โอเคโอเคได้ลูกไผ่อันกินลงอีกให้หุ่นสะโอดสะองใส่เข็มขัดนาคใส่สุดไหมงามๆเลิศเลิศเอาลูกไผ่ตัวบาทนี่เออ จัดงานตัวบาทนี่โอ้ย อืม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 สวยจ้าสวยบัดนี้ สวัสดีมีใครมารับชมเราบ้างเอ่ยทักทายคุณ พิมพาทักทายคุณ อ่า อย่างนี้หลอดกาแฟเย็นจ้าทักทายคุณ อรัญญาจ้าสวัสดีทุกท่านทุกคนเด้อเจ็ดล้านคนดูแม่ผึ้งลูกสามเซียนซ่าจ้ากินกาแฟกาแฟนาริตะจ้าสามกล่องส่งฟรีมีของแถมนะคะนะคะ พยายามสิลดอยู่พี่น้องมันมันก็คือยังเห็นนั่นแหละคือเฮาเดินทางเฮาเมื่อยเฮากิน อืมแต่ว่าแม่ผึ้งกับว่าแม่ผึ้งกับเบาโตลงหลายไหมเบาโตลงหลายแต่ว่าข่อยน่ะเป็นคนกินเก่ง อืม พอเพียงมาแม่ป้อนข้าว พยายามลดลดอาหาร พวกแป้งพวกน้ำตาล ลดแป้งลดน้ำตาลนะสินะกลางคืนมากินผักผลไม้พี่น้องแต่ว่าดีใจมื้อน่ะหมู่บ้านเจ้าของกินบักสม บ่ทันได้อันนั้นเนาะหูเราไปนอนว่าผู้ใหญ่บ้านติดโควิดเนาะหมู่ก่อนหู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 หรือบ่หูวะจำบ่ได้ กินนั่น กินบักสม บักสมโอใส่อัน โหระพาแหม่น้ำยำแม่ปอแหม่ สัตว์โอ้โห แล้วอันก่อนกลับมาก็กินตับบักฮุงมีบักเขือบักนาวกระเทียมพี่น้องมีแต่สมุนไพรต้มยำอหย่างสิ กินอาหารเป็นยาอย่ากินยาเป็นอาหารโอ้ยคนกินอ่ะโนโอเคนี่โอเค โอเคนี่อ่านี่อืมนี่ เออลูกก็กินข้าวยากกินลูกกินจ้ำกินเองได้อย่างนี้บุฟเฟ่ได้อย่างนี้อ้ำ อ้ำมาหน่อยมาหน่อยกินข้าว กินข้าวเหรอโอ้ยมีกล่อง <laughs> มีกล่องกินข้าวไหมคนนี้กินข้าวอร่อยไหม กินข้าวอร่อยไหมเออ
ใช่
จะอีหยังอืมมีกล่อง อันบ่ส่งแชทไปทางแชทให้กันเลยสิบ่มาหากันเนาะแม่พงลูกชายไปใส่มือนี่ ส่งแชทไปอันกดติดตามไปเด้อจ้าบ้านนาริตาแบนบ้านนาริตาแบนอันเข้าเจ้าได้ท้องเข้าเจ้าได้อีหลีเด้อท้องผู้ใหญ่บ้านเพิ่นแจกอันนาริตาร้อยรอบที่สามสิบห้านะรอบที่สามสิบหกบ่บัดนี้รอบที่สามสิบเจ็ดไหมต่อไปรอบที่สามสิบเจ็ดเด้อพี่น้องอัน เพิ่นจะมีมอเตอร์ไซค์แจกคือเก่าจ้าแจกทองแจกมอเตอร์ไซค์แจกเสื้อตั๋วก็ยังขายเหมือนเดิมแต่ว่ากำหนดการน่ะเลื่อนออกไปก่อนนะ เลื่อนการแสดงก็เพิ่นกักตัวจากวันที่ จากวันที่ สี่เนาะ ถึงวันที่สิบแปดบ่ สี่ วันที่สองอาทิตย์สองอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์สองอาทิตย์สิบแปดสิบแปดกับครบมันบ่มันบ่ผู้ใหญ่บ้านกักตัวสิบสี่วันมันบ่สิบสี่วัน มื้อนี้วันที่สี่กับสิบแปดฮอดวันที่สิบแปดพุ่นแม่ป้าดมาโดนแท้ มาโดนแท้บัดนี้ อันเห็นแต่แคมปัสกับวินเนอร์ร้องเพลงช่วงกักตัวแม่เพิ่งว่า ปักเล็กปักหมุดเลขที่บัญชีซะเพื่อเอซี่แม่แม่เพิ่นเขามีกำลังเนาะน้องเขาต้องอยู่ต้องกินโอ้แต่ละตน อืม เราก็ให้กำลังใจใครไม่มีเราก็ให้กำลังใจ เราต้องผ่านจุดนี้ไปให้ได้เราต้องผ่านไปให้ได้พี่น้องสู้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  คนอื่นเป็นเขาก็ยังเศร้าพี่น้อง หัดคิดซะว่ามันเป็นโรคไข้หวัดธรรมดา คิดเสียว่ามันเหมือนโรคไข้หวัดธรรมดามันไม่ใช่ โรคอะไรที่ร้ายแรงเห็นไหม คนเป็นตายก็มี คนไม่ตายก็มี ถึงไม่เป็นโรคอันนี้ตายย้อนอันอื่นก็มี อืมไม่ถึงไม่ถึงคราวอะไรอย่างเกาะก็ไม่วายชีวาวาดนะแม่เออ บุญกุศลความดีเพิ่นเฮ็ดมาหลายพี่น้องเพิ่นบ่ไปง่ายๆดอก คนบุญเพิ่นก็ต้องอยู่ใส่บุญเพิ่นซะก่อนแม่นบ่ล่ะเออ เพิ่นคนมีบุญมีกุศลหลายบ่ตายดอกแต่ว่ามันเสียเวลา มันเสียเวลาทำมาหากินเห็นไหมมันเสียเวลาทำมาหากินพี่น้องยังไงแม่ผึ้งก็ฝากไว้ก่อนนะคะ โกโก้นาริตะ กาแฟนาริตะ ช่วยควบคุมอาหารเบาหวานทานได้เพราะว่าทำจากน้ำตาลซูคราโรสนะคะรสเอสเปรสโซ่ด้วยกาแฟเอสเปรสโซ่โกโก้ แถมแก้วงามๆ มีแบบมีสองแบบผู้ใดมักสีฟ้าผู้ใดมักสีเขียวมีสองแบบ อันนี้จะแบบว่าสีเขียวเหนียวซับเซรามิกเนื้ออย่างดีแล้วจะเด้อเซรามิกเซรามิกเบิงเซรามิกแท้สามกล่อง กล่องละสองร้อยเก้าสิบสามกล่องแถมกาแฟเอ่อแถมแก้วกาแฟฟรี แบบโอนส่งฟรีแบบเก็บปลายทางเพิ่มค่าส่งแปดสิบบาท เพราะว่ามันหนักเลยพี่น้องหนักอยู่ดิหนักอยู่เลยมีน้ำหนักอยู่ดิเอาไว้แค่นี้ก่อนพอเพียงปิดคลิปให้แม่หน่อยค่ะบ่ได้ไล่โดนเด้อพี่น้องเสียงบ่ค่อยมี เสียงบ่ค่อยมีจ้ะเสียงไม่ค่อยมีอย่าลืม อย่าลืมอะไรคะ อย่าลืมอะไรบอกท่านผู้ชม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องแม่ผึ้งลูกสามเซียนซ่าด้วยนะคะ สุขภาพแข็งแรงอยู่รอดปลอดโควิดทุกท่านทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย ร่ำรวยร่ำรวยถูกหวยถูกเบอร์ทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ